สายตาเราไม่ค่อยดีขับรถตอนกลางคืนก็มองไม่ค่อยเห็น รถสวนมาเนี่ยต้องจอดหรือไม่งั้นก็ต้องชะลอ เพื่อให้รถคันอื่นผ่านไปก่อนถึงจะขับรถได้ ทีนี้เพื่อนก็เลยแนะนำว่า ให้กิน กาแฟสองตัวนี้ค่ะ กินคู่กัน อย่างละซอง กินตอนเช้าและตอนเย็นดิฉันก็บอกว่าอ๋อดิฉันไม่กินกาแฟนะคะ เพราะว่า กาแฟเนี่ย กินแล้วมันจะ ทำให้เราแก่ลงเป็นความคิดของตัวเองเนี่ยว่ากินกาแฟแล้วมันจะแก่ลงก็เลยไม่กินเพื่อนก็บอกว่า กินกินไปเถอะมันไม่เป็นไรหรอกเพราะกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟสมุนไพร เราจะกินมากแค่ไหนก็ได้ ลองกินดูถ้าเพราะว่าทุกคนที่ไปแนะนำเนี่ยเขากินดีทั้งนั้นแหละดิฉันก็เลย อ๋อกินกินไปเผื่อมันจะดีอย่างเขาว่าเนาะเราก็ไม่ได้มั่นใจว่าสินค้าตัวนี้มันดี ถ้าเราไม่กินเราก็ไม่รู้ว่ามันดี ดิฉันก็เลย กินด้วยความเกรงใจ พอกินไปแล้วเนี่ย3 วันแรกขี้ตาเต็มตาทั้งที่เราเนี่ย ไม่ได้โดนลมแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บตา ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะกาแฟตัวนี้ไหมปกติดิฉันจะต้องไปหยิบรองเท้ามา ดูตรงที่มีแสงสว่างมีแสงอาทิตย์ดิฉันถึงจะสามารถมองเห็นเบอร์รองเท้าได้หลังจากกินไปประมาณ2 ชุดค่ะ ตาสว่างแบบเป็นมหัศจรรย์มาก เราไม่ต้องถือรองเท้าออกไปข้างนอกอีกแล้ว เราดูในร้านเราก็เห็นเบอร์รองเท้าเลย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวของดิฉันที่มัน ทำให้สายตาเราดี เราไม่ต้อง ใส่แว่นตา เราไม่ต้องกังวลเรื่องขับรถ เวลาที่เขาสวนมาเราก็ไม่ต้องจอดอีกแล้ว ดิฉันก็เลยไปให้แม่กิน เพราะว่าแม่ของดิฉันเนี่ยอายุเยอะแล้ว80 กว่าปี แล้วท่านเป็นเส้นเลือดในสมองตีบด้วย พอแม่ดิฉันกินแล้วนะคะ ทุกวันเนี่ยดีมาก แม่ของดิฉันเนี่ย มีความสุขสามารถใช้มือที่ขยับไม่ได้เนี่ย มาตัดซองกาแฟแล้วก็ชงกินเองได้ วันละกี่ซองก็กินได้อย่างสบาย เปลี่ยนแพมเพิร์สเองเข้าห้องน้ำเองดูแลตัวเองได้ดีมาก ซึ่งลูกหลานก็ไม่ต้องเดือดร้อนอีกแล้ว แค่เราหากับข้าวมาให้ท่านกินที่เหลือท่านดูแลตัวเองได้เลย ซึ่งมันวิเศษมากสำหรับครอบครัวของดิฉันเนาะทุกคนก็ในครอบครัวตอนนี้ก็ กินสินค้าตัวนี้ทุกคนเลยค่ะ ลูกสาวที่มีปัญหาเกี่ยวกับ สิวตามตัวตามหลังตามหน้าอะไรเงี้ยดิฉันก็ให้กินกาแฟตัวเนี้ย ผิวพรรณเขาก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ